มาการจัดอันดับในครั้งนี้ผมดูเฉพาะแค่เรื่องของระยะทางเท่านั้นนะ ไอ้เรื่องอื่นๆเนี่ยไม่ได้ดูเลย โดยผมจะนับแค่ตัวที่ถูกใช้งานหรือกำลังถูกพัฒนาอยู่ในเวลาปัจจุบันนี้เท่านั้น พวกที่ไม่ถูกใช้งานจะไม่นำมันจัดอันดับด้วย แต่จะเล่าให้ฟังตอนท้ายละกัน โดยในวันนี้ผมจะพาทุกคนพบกับ ห้า ขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่ไกลที่สุด เริ่มมาที่อันดับที่ ห้า ฮวาซองสิบห้า จากเกาหลีเหนือ มีระยะทางไกลสุดคือ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตร หรือในชื่อรหัสว่า เค เอ็น ยี่สิบสอง และนี่ยังถือว่าเป็นขีปนาวุธของเกาหลีเหนือที่เป็นที่สุดแล้วทั้งขนาดและความทรงพลัง โดยมันถูกทดสอบแล้วครั้งแรกและครั้งเดียวในปีคศสองพันสิบเจ็ด ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะสำเร็จด้วย โดยในเวลาปัจจุบันมันก็อยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาอยู่นะครับผม และมันยังมีเทคโนโลยีหลายๆตัวที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่พร้อมๆกัน ทั้งรถฐานยิง เครื่องยนต์ขับเคลื่อน และขีปนาวุธหลายหัวรบ อันดับที่สี่ Minuteman สาม จากสหรัฐ ทำระยะการได้ไกลกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตร เหมือนกับของเกาหลีเหนือเลย และนี่คือขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่เป็นที่สุดของสหรัฐในเวลาปัจจุบัน แถมยังได้รับเสียงชื่นชมจากนักวิเคราะห์ และผู้รู้ว่านี่เป็นขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่มีเทคโนโลยีในการหลบหลีกดีที่สุดแล้ว และไอ้เรื่องความแม่นยำที่พี่ทดสอบมานะครับผม ไม่มีการหักคะแนนเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม โดยมันเป็นขีปนาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐหนึ่งเดียวด้วยนะ ที่ใช้งานกับฐานไซโลใต้ดินเท่านั้น โดยมันก็ถูกนำมาประจำการตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ และคาดการณ์ว่าในปัจจุบันสหรัฐเก็บไว้ในคลังแสงกว่า สี่ร้อยสี่สิบ ลูก อันดับที่สาม Dongfeng ห้า จากสาธารณรัฐประชาชนจีน มีระยะไกลสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่พัฒนาไม่หยุดหย่อนเลยจริงๆ ทั้งอานุภาพและความทันสมัยของระบบ นี่ก็เพิ่งเพิ่มระยะทางจาก หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตร มาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร โดยขีปนาวุธตัวนี้ก็ถูกนำมาประจำการครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยคาดการณ์กันว่าจีนในเวลาปัจจุบันคงมีประจำการขีปนาวุธตัวนี้อยู่ในคลังแสงอยู่ สามสิบ ลูก แล้วก็แน่นอนว่าขีปนาวุธตัวนี้มีหลายหัวรบด้วย โดยจูได้ทีเดียวสูงสุดถึง แปด หัวรบ
We are awake. This is why we fucking hate
อันดับที่สอง Dongfeng41 จากสาธารณรัฐประชาชนจีน มีระยะการทำการไกลสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร นี่ก็เป็นขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่คาดการณ์ว่าจะเข้ามาแทนที่ Dongfeng ห้า ขีปนาวุธในอันดับก่อนหน้านี้ โดยว่ากันว่าขีปนาวุธตัวนี้นะครับผมอาจทำความเร็วได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้า มัคหรือ แปด กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งด้วยความเร็วขนาดนี้เนี่ยมันสามารถใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นก็ไปถึงแผ่นดินแม่ของสหรัฐแล้ว และอันดับที่หนึ่ง อันดับสุดท้าย เอส เอส สิบแปด Satan จากสหพันธรัฐรัสเซีย มีระยะทำการไกลสุดคือ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตร หรือขีปนาวุธนิวเคลียร์ตระกูล อาร์ สามสิบหก ที่หลายๆคนคงคุ้นชื่อคุ้นหน้าคุ้นตากันนั่นเองนะครับผม ด้วยนี่ก็เป็นขีปนาวุธรุ่นล่าสุดของตระกูลนี้แล้วนะ หลังจากสืบทอดความเป็นตำนานของขีปนาวุธนิวเคลียร์กันมาตั้งแต่ยุค หกสิบ ถือว่าเก่าแก่มากๆซึ่งมันก็เปิดตัวใช้งานให้กับฐานไซโลภาคพื้นดินเท่านั้น และปัจจุบันคาดการณ์ว่ารัสเซียคงมีเก็บไว้ในคลังแสงเพียง สี่สิบหก ลูก หลังจากก่อนหน้านี้พี่นำมาประจำการมากถึง สามร้อยแปด ลูก แต่ด้วยสนธิสัญญาลดอาวุธ รัสเซียเลยต้องลดอาวุธตัวนี้ลงมาด้วย ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับทั้งห้าอันดับที่เป็นที่สุดนะ ขอเล่านิดนึงสำหรับคนที่สงสัยว่าสหรัฐมีไกลสุดแค่นี้หรือเปล่านะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่นะ เพราะในอดีตนี้เนี่ยสหรัฐก็มีนิวเคลียร์ที่มีระยะการทำการได้ไกลสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเช่นกัน ชื่อว่าไททันสอง แต่ปลดประจำการไปแล้ว ส่วนทางฝั่งของอิหร่านนั้นนะครับผม พี่ทำได้ดีสุดเพียงแค่ สามพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ เลยไม่ถูกจัดอันดับเข้ามาในครั้งนี้ด้วย รวมทั้งขีปนาวุธของประเทศอื่นๆด้วยนะครับผม ใครชอบ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Blue Phoenix ด้วยนะ ส่วนวันนี้ต้องผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ